ส่วนในการถวายภัตตาหารเพลพระสงฆ์จำนวน 108 รูป
สวัสดีค่ะ FC ตอนนี้ครูดาวาไรตี้นะ ครูสุรี คำงามก็พา FC นะ มาใส่ขันดอกนะคะ นะ บูชาเสาอินทขิลเรียบร้อยแล้วนะทุกคนนะ นี่ ดอกไม้เต็มตะกร้าหมดแล้ว เดี๋ยวจะเอาตะกร้าไปคืนเขา แต่ก่อนที่จะไปคืนตะกร้า ครูดาจะพาชมบริเวณงานโดยรอบอีกหนึ่งรอบนะทุกคนนะ นี่ถ่ายให้ดูทุกมุมที่เราจะเดินผ่านนะทุกคนนะ นี่นะ นี่คุณแม่ใช้ความพยายามมากนะคะ จะใส่ขันดอกนะ นี่นะทุกคนนะ นี่นะ นะ ใส่ได้ทุกมุมนะทุกคนนะ ได้ทุกมุมทุกตะกร้าที่เขาจัดให้ใส่นะทุกคนนะ นี่ อันนี้จุดศูนย์กลางตรงนี้คือ บูชาและสรงน้ำพระเจ้าฝนแสนห่านะทุกคนนะ
ที่โต๊ะประชาสัมพันธ์หน้าพระวิหารหลวง
แต่ว่าตามหลักแล้วถ้าเราเข้าไปวัดไหนนะ เราจะต้องไปกราบพระประธานก่อนนะ พระประธานอยู่ในวิหารหลวงนี่นะ หลังจากนั้นเสร็จแล้วค่อยมานะ บูชานะ สิ่งสักการะอื่นๆ ถัดไปนะคะ พระเจ้าฝนแสนห่านะ ทั้งใส่ดอกแล้วก็สรงน้ำนะ สรงน้ำพระนะทุกคนนะ
ขอได้หมื่นเท่าพันเท่า
คนตอนนี้นะ ท้องฟ้านะ ฝนฟ้าก็เริ่มตั้งเค้ามาอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้บรรยากาศหน้าวิหารนะ วัดเจดีย์หลวงนะคะทุกคนนะ นี่นะ
แด่พระเดชพระคุณเจ้า
อันนี้สลุงหลวงนะ สลุงหลวงใส่เครื่องบายศรีนะคะ ที่นะเขานะ ตั้งขบวนนะคะ บูชาพระเจ้าฝนแสนห่าเมื่อวันที่ 23 นะคะทุกคนนะ นะ ตอนนี้เพลแล้วนะคะทุกคนนะ เพลแล้วนะ เราก็สิเที่ยงแล้วเด้อนะ นี่นะ ทุกคนมาเป็นนะ ไม่ขาดสายไม่ขาดระยะนะทุกคนนะ เพราะวันนี้เป็นวันสุดท้ายนะคะ ของการทำนะ กิจกรรมและก็ร่วมประเพณีนะ ใส่ขันดอกนะคะ บูชาเสาอินทขิลนะคะ วัดเจดีย์หลวงจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคนนะ นี่มีเวทีการแสดงยามค่ำๆ นะทุกคนนะ นี่นะ อันนี้ครูดาพาโดยมาชมโดยรวมของบริเวณหน้าวัดนะ ลานหน้าวิหารวัดเจดีย์หลวง จังหวัดเชียงใหม่นะทุกคนนะ
พี่น้องทุกท่านครับ ต้องการ
ในวัดเจดีย์หลวงตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมหาวิทยาลัย มหามกุฏราชวิทยาลัยวิทยาเขตล้านนานะคะ มมร นะคะ ของเชียงใหม่นะคะทุกคนนะ ในบรรยากาศแบบล้านนา ล้านนานะคะ นี่
อาจจะคุณแม่
สะหล่อซอซึงก็มานะ ให้มันฟังนุ่มหูนะทุกคนนะ ไปเรื่อยๆ นะคะ
ที่แม่ได้คิดได้สร้างอธิษฐาน
ใครที่จะอธิษฐานจิตก็ขออธิษฐานไปด้วยกันนะทุกคนนะ <laughs> นะ นะ บูชาอธิษฐานนะ พระเจ้าฝนแสนห่านะคะทุกคน สรงน้ำพระไปด้วยนะคะทุกคนนะ ใครที่ไม่ได้มาร่วมขบวนบูชานะ บูชานะ พระเจ้าฝนแสนห่านี่นะทุกคนนะ ประดิษฐานอยู่นี่นะ ตั้งแต่วันที่ 23 นะคะ จนถึงวันนี้ 29 ใส่ขันดอกวันสุดท้าย แล้ววันพรุ่งนี้ วันที่ 30 พฤษภาคม จะเป็นวันออกขันดอกนะคะ วันพรุ่งนี้นะ จะมีพิธีกรรมทางพระสงฆ์นะคะ ออกขันดอกในประเพณีใส่ขันดอก บูชาเสาอินทขิลนะ บูชาเสาหลักเมืองเชียงใหม่นั่นเองนะคะทุกคนนะ นี่นะคะ วันแรกก็ฝนตก วันสุดท้ายฝนก็ต้องตกนะทุกคนนะ เพราะว่าบุญบารมีของพระเจ้าฝนแสนห่าค่ะทุกคนนะ เปรียบเสมือนทางอีสานก็คือปู่แถนย่าแถนเนาะนะ ทางเหนือนี่เขาเป็นว่าพระเจ้าฝนแสนห่านะทุกคนนะ สวยๆ นะคะ ต้นไม้ <laughs> นะ สวยมากนะคะทุกคนนะ ขอนะ นี่นะ ตะกร้านะ ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเนี่ย ครูดาก็จะเรียกว่าอะไรดีเนาะ FC นะ นะ เขาทำเป็นไม้ไผ่นะ สานนะ สโตกหรือเปล่า <laughs> เรียกไม่ถูกเนาะ นะ นี่นะ เราก็เรียกไม่ถูกนะ FC นะ จะเป็นขันใส่ดอกเนาะ พูดง่ายๆ นะ เขาจะจัดภาชนะขันใส่ดอก เป็นภาชนะสานด้วยไม้ไผ่สวยงาม รูปแบบสไตล์ล้านนานะเนี่ยนะ ใครจะใส่ขันไหนก็ได้ค่ะ เขาจัดไว้เยอะแยะมากมายนะคะ นะ นี่นะ บรรยากาศกำลังเย็นๆ ร่มรื่นร่มรื่นนะทุกคนนะ ไม่ร้อน ไม่ร้อนมากจนเกินไปนะ นะ พระพิรุณก็เริ่มมืดๆ มาแล้ว <laughs> นะ นี่นะ เรามาลุ้นฝนกันไปนะ ขอฝนพระเจ้าฝนแสนห่าอีกสักวันหนึ่ง <laughs> นะ ตั้งแต่วันที่ 23 มาแล้วนะ เพิ่นนะ อัญเชิญเพิ่นมา เพิ่นก็ให้ฝนมาเต็มที่เลยทุกคนนะ 23 ถึง 29 นะ ฝนมาเรื่อยๆ ค่ะทุกคน เข้าสู่ฤดูฝนด้วยนะ บุญบารมีของพระเจ้าฝนแสนห่า ทำให้เมืองเชียงใหม่ชุ่มฉ่ำ ชุ่มฉ่ำนะ ร่มเย็น ร่มเย็นนะทุกคนนะ นี่นะ พระเจ้าฝนแสนห่านะคะ
ก็คือก็คือนอนในวัดนะ ไปพูกมามาเนาะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง รวยรวยเน้อ อยู่เย็นกินดี อยู่บ้านกินลำนะครับ อันนั้นก็จึงให้ขอได้เจิญบรรดาพี่น้องทุกท่านนะครับ ต้องการจะร่วมทำบุญแล้วเรียนเจิญนะครับ บ่ได้เชิญอะไรมา ชื่อท่านจะอุทิศส่วนกุศลมาคุณพ่อคุณแม่ คุณพี่คุณน้อง คุณตาคุณยายก็ดี ขอบุญกุศลอันใดที่บรรดาพี่น้องได้คิดได้สร้าง แล้วขอดวงพระวิญญาณของ